โอเคทุกคน iPhone 17 Pro เจอดราม่า Scratchgate สีน้ำเงิน สีส้ม เป็นรอยง่ายมาก เครื่อง demo โดนกันเพียบ สาเหตุเพราะเปลี่ยนกลับมาใช้อะลูมิเนียมจริงไหม ไม่ใช่แค่รอยครับ iPhone 17 Pro สีส้ม กลายเป็นสีชมพู สาเหตุเพราะ Anodize แพ้แสง UV ตากแดดแล้วสีซีดจริงไหม มาดูความจริงกัน ยังไม่จบครับ แค่ใช้ MagSafe ก็ยังเป็นรอย Apple ยังเงียบ แต่ยอดขายพุ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปประกันครอบคลุมไหม ควรใส่เคสหรือเปล่า ใช่เคยเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อ iPhone 17 Series เปิดตัวมาก็เจอดราม่าใหญ่เลยครับ โซเชียลเขาตั้งฉายาให้ไวมากว่า Scratchgate เพราะดูเหมือนจะมีตำหนิด้านการออกแบบที่ร้ายแรง รายงานโผล่มาทันทีหลังเริ่มขายครับ ว่าสีที่เคลือบอยู่บนรุ่น Pro ใหม่ มันลอกและเป็นรอยง่ายกว่าที่ควรจะเป็น คนพูดกันว่านี่คือความผิดพลาดด้านการออกแบบที่ค่อนข้างซีเรียสเลยครับในรุ่น Pro สีเคลือบมันลอกและเป็นรอยง่ายไป ไม่ใช่แค่เครื่องสองเครื่อง เพราะรายงานทะลักเข้ามาหลังจากการขายล็อตแรก iPhone 17 Pro ดูเหมือนจะมีปัญหานี้จริงๆ กลายเป็นข่าวใหญ่ในไม่กี่วันครับ เหตุการณ์นี้เห็นแม้กระทั่งในเครื่อง demo ตามเมืองใหญ่ๆ Apple Store ในนิวยอร์ก ลอนดอน ฮ่องกง และเซี่ยงไฮ้ โชว์รอยให้เห็นกันชัดๆภายในไม่กี่ชั่วโมง ความทนทานของ Deep Blue iPhone 17 Pro Max เลยถูกตั้งคำถามทันที ผลทดสอบแรกๆชี้ว่ารอยมันเห็นชัดมากครับ โดยเฉพาะบนเครื่องสีเข้ม เมื่อกี้พูดถึงสีน้ำเงิน Deep Blue ใช่ไหมครับ สีนี้ถูกตั้งข้อสังเกตมากที่สุด iPhone 17 Pro และ Pro Max สีนี้เนี่ยดูจะอ่อนไหวต่อรอยขีดข่วนที่เห็นชัดที่สุด สีส้ม Cosmic Orange ก็ยืนยันว่าโดนเหมือนกัน แม้จะน้อยกว่าเครื่อง demo ในร้านที่เห็น แม้แต่ Space Black ของ iPhone Air ก็ดูเป็นรอยง่าย ความเสียหายมันไม่ได้เกิดทั่วเครื่องครับ แต่มันไปกระจุกอยู่ในพื้นที่ที่สำคัญ เราเห็นความเสียหายชัดเจนตรงขอบแท่นกล้อง รอยขีดข่วนมักจะปรากฏบนแผงกระจกที่อยู่ใต้บล็อกของกล้องครับ Apple Store ที่ฮัมบูร์กก็มีรายงานชัดเจน พอพูดถึงเครื่องที่อยู่ในร้าน รายงานนี้ก็ไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วครับ ในเยอรมนีที่ Apple Store ฮัมบูร์กเนี่ยโชว์เครื่อง demo ที่ได้รับผลกระทบหลายเครื่อง นี่เป็นการยืนยันว่ารุ่นสีน้ำเงิน Deep Blue มันมีปัญหาจริงๆ ในสภาพแวดล้อมจริง ไม่ใช่แค่การทดสอบ ถือเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลยครับสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้ ที่จริงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของ Apple ครับ ดราม่านี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หลายคนคงจำได้ว่า iPhone ห้า ที่ใช้บอดี้อลูมิเนียม ก็เจอปัญหาความทนทานคล้ายๆกันเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน iPhone เจ็ด Jet Black ก็เคยเจอดราม่านี้ โดยเฉพาะเรื่องเป็นรอยง่าย ข้อกังวลนี้ขยายไปยังผลิตภัณฑ์อื่นของ Apple ด้วย ดูเหมือนว่าสีเข้มแบบเงา จะอ่อนไหวต่อความเสียหายที่มองเห็นได้ชัด เปลือกอลูมิเนียมของ MacBook Air รุ่น เอ็ม สาม และ เอ็ม สี่ ก็เคยเจอปัญหาเรื่องรอยขีดข่วนเช่นกัน ดังนั้นปัญหานี้ไม่ได้จำกัดแค่ iPhone 17 Pro ครับ เรายังมีการยืนยันจากการทดสอบความทนทานจาก JerryRigEverything เขาได้ทดสอบและยืนยันปัญหานี้สำหรับ iPhone 17 Pro แล้ว แม้ว่ารุ่น Pro โดยรวมจะแข็งแกร่ง แต่พื้นที่รอบๆแท่นกล้องนั้นเกี่ยวข้องกับการผลิตครับ และเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดรอยขีดข่วนสูงมาก ซึ่งยืนยันตรงกับรายงานของผู้ใช้อย่างเรา คำถามคือทำไมมันถึงเห็นชัดขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนวัสดุของ Apple ครับ Apple เปลี่ยนจากเฟรมไทเทเนียมที่ใช้ใน iPhone สิบหก Pro Series กลับมาใช้ดีไซน์ Unibody อลูมิเนียมใน iPhone 17 Pro Series ซึ่งอลูมิเนียมนั้นนุ่มกว่าโดยธรรมชาติ และทนต่อการเสียดสีรอยขีดข่วนได้น้อยกว่าไทเทเนียม ปัจจัยสำคัญคือเมื่อเกิดรอยมันจะทะลุชั้นสีภายนอก iPhone 17 Pro เผยให้เห็นเนื้ออลูมิเนียมสีเงินด้านใน นั่นคือแก่นของปัญหาครับ และมันดูไม่สวยเลย ความต่างของสีนี่แหละทำให้มันเห็นชัด บนสีเข้มอย่าง Deep Blue หรือ Space Black ความต่างของสีมันชัดเจนมาก เนื้ออลูมิเนียมสีเงินสว่างทำให้แม้รอยเล็กก็เห็นได้ชัด ต่างจากรุ่นสีเงินหรือสีสว่างครับ ที่พรางรอยได้ดีกว่า เราต้องมาทำความเข้าใจด้านเทคนิคกันก่อน กระบวนการทำสีบนอลูมิเนียมเรียกว่า anodization มันเป็นกระบวนการทางเคมีไฟฟ้าครับ ไม่ใช่สีพ่นนะ เมื่อเกิดรอยขีดข่วน ชั้นผิวของอลูมิเนียมจะถูกเปิดออก เผยให้เห็นเนื้อโลหะข้างใต้ เพราะมันไม่ได้ลอก แล้วพวกเขาทำให้มันสีเข้มได้ยังไง สีเข้มนั้นได้มาจากชั้นบางๆของสีย้อมครับ สีย้อมเหล่านี้อยู่ในฟิล์ม anodic oxide บนพื้นผิวโลหะ ดังนั้นเมื่อคุณขูดขีด คุณกำลังขจัดชั้นสีย้อมบางๆนั้นออกไป ที่น่าสนใจคือตัวอลูมิเนียมนั้นเองก็ยังแข็งแรง ความทนทานของอลูมิเนียมซีรีส์ เจ็ดพัน นั้นสูงมาก แต่ความแข็งแกร่งนี้ไม่ได้รวมถึงชั้นสีบางๆที่เคลือบอยู่ด้านบน ชั้นสีของ iPhone 17 Pro กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นจุดอ่อนในดีไซน์นี้ นอกจากเรื่องรอยขีดข่วนแล้ว ยังมีอีกประเด็นคือสีซีดครับ ซึ่งเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยนะ ขณะที่รอยขีดข่วนเผยเนื้อโลหะ ปัญหาสีซีดหรือสีเพี้ยน เกิดจากปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมครับ การสัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตคือสาเหตุหลักเลย สีของ iPhone 17 Pro ดูเหมือนจะแพ้แสง ยู วี ครับ รังสี ยู วี จะค่อยๆทำลายโครงสร้างโมเลกุลของสีย้อม ปัจจัยสำคัญอื่นๆก็มีผลทำให้สีซีดเช่นกัน ปัจจัยเหล่านั้นรวมถึงความร้อนและความชื้น หรือออกซิเดชัน การซีดจางช้าๆจากออกซิเดชันและความชื้นในอากาศ คือปัญหาที่แท้จริงของผิวแบบ anodize ผลกระทบร่วมกันของ สาม ปัจจัยนี้ ยู วี ความร้อน และความชื้น จะเร่งการสลายตัวและเสื่อมสภาพของโมเลกุลสีย้อม โดยเฉพาะในสภาวะที่มีความชื้นสูงครับ โมเลกุลสีย้อมแบบ anodize ไม่สามารถทนต่อการโจมตีจากสิ่งแวดล้อมนี้ได้ พูดลอยๆไม่ได้ครับ เพราะมีคนเจอกับตัวแล้ว มีรายงานจากผู้ใช้ในโลกออนไลน์เกี่ยวกับปัญหาสีเพี้ยนนี้ พวกเขาพูดชัดเจนว่า iPhone 17 Pro Max สี Cosmic Orange กลายเป็นสีชมพูครับ ลองนึกภาพดิ ซื้อสีส้มแต่ได้ชมพูใน หนึ่ง สัปดาห์ รายงานนี้สอดคล้องกับข้อกังวลหลักเกี่ยวกับสีย้อมครับ มันชี้ว่าสีย้อมที่ใช้ในผิว Anodize นั้นอ่อนไหวมาก โดยเฉพาะรุ่นสีส้มที่อาจอ่อนไหวต่อปัจจัยแวดล้อมอย่างแสง ยู วี มันเป็นข้อกังวลใหญ่ครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะซื้อสีนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทุกสีที่ถูกสร้างมาเท่ากัน สีย้อมต่างชนิดกันก็มีการซีดจางในระดับที่ต่างกัน เมื่อเจอกับแสงแดดและปัจจัยอื่นๆ สีย้อมที่ Apple ใช้สำหรับ Cosmic Orange เนี่ยอาจมีความเสถียรน้อยกว่าสีอื่นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นสีชมพูที่น่าประหลาดใจครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
พอมีเรื่องแบบนี้แน่นอนครับ ชาวเน็ตก็เอาไปปั่นกันเป็นมีมเลย มีแนวคิดขำๆครับ พวกเขาจงใจเอา iPhone 17 Pro Max สีส้มเนี่ยไปตากแดดเลย เพื่อให้ได้เป็นสีชมพู เป็นการตีความเชิงเสียดสีนะครับ มันมาจากความเปราะบางในสภาพแวดล้อมของชั้นผิวสีย้อม ผู้คนแค่กำลังล้อเลียนตำหนินี้ครับ แต่ในความจริงการเปลี่ยนแปลงของสีใดๆ เช่น สีอมชมพู มันเกิดจากการขีดข่วนบนพื้นผิวครับ การเสียดสีนี้ทำลายชั้นสีย้อมบางๆ เพราะมันทำให้เนื้ออลูมิเนียมสีเงินข้างในส่องผ่านออกมาได้ ตัดกับสีเข้มที่ยังคงเหลืออยู่บนตัวเครื่อง ดังนั้นคุณไม่ได้กำลังจะได้สีใหม่ครับ อลูมิเนียมข้างในยังคงเป็นสีเงิน สีย้อมแค่เสียหายหรือถูกขจัดออกไป iPhone 17 Pro ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นสีใหม่อย่าง Rose Gold ได้จริงๆ คุณแค่กำลังเห็นเนื้อโลหะสีเงิน ใต้พื้นผิวสีส้มที่กำลังเสียหายอยู่นั่นเอง ปัญหาเรื่องพื้นผิวยังไม่หมดแค่นั้น ล่าสุดครับ MagSafe ก็สร้างปัญหาด้วย นอกจากการเสียดสีทั่วไป มีรายงานว่าอุปกรณ์เสริมอย่าง MagSafe สามารถทิ้งรอยหรือวงที่ด้านหลังเครื่องได้ เว็บ Console Mac ของฝรั่งเศส ได้แชร์ภาพที่เห็นรอยชัดเจน จากที่ชาร์จ MagSafe โดยเฉพาะ ปรากฏการณ์นี้มีแนวโน้มว่าจะยิ่งแย่ลงในรุ่นสีเข้มครับ สีอย่าง Deep Blue และ Space Black เจ้าเดิม ยิ่งเน้นให้เห็นปัญหานี้ชัดขึ้นครับ จากการเสียหายจากแม่เหล็กแรงสูง ที่ถูไปถูมาบนกระจกหรือผิวเคลือบ จะถูกเน้นให้ชัดขึ้นด้วยความต่างของสีที่สูงนั่นเอง ดูเหมือนว่า Apple จะรู้เรื่องนี้เป็นการภายในครับ มีรายงานว่า Apple ได้แก้ไขปัญหานี้ในร้าน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแท่นชาร์จ MagSafe ที่ใช้สำหรับเครื่อง demo สันนิษฐานว่าเพื่อป้องกันความเสียหายต่อความสวยงามของเครื่องโชว์ เจอไปหลายเด้งขนาดนี้ Apple ว่ายังไงบ้าง Apple ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการครับ ไม่ได้ยืนยันว่ารอยที่เห็นชัดเนี่ยเป็นตำหนิ และพวกเขาก็ไม่ได้ทราบเรื่องสีซีดจาก ยู วี ด้วยนะ มีเพียงความเงียบจากเบื้องบน ซึ่งน่าหงุดหงิดสำหรับคนที่ซื้ออย่างเรา แต่แล้วก็ตามที่หน้าร้านเรื่องราวกลับต่างออกไป มีรายงานว่าพนักงาน Apple Store ได้รับทราบถึงข้อกังวลของลูกค้าเกี่ยวกับปัญหาความทนทานเหล่านี้ครับ ดังนั้นแม้ว่าบริษัทจะเงียบ แต่พนักงานที่อยู่หน้าร้านรับรู้ถึงข้อร้องเรียนเหล่านี้ มีสัญญาณจาก Apple ว่าปัญหานี้ถูกตีโพยตีพาย พวกเขาอ้างว่าสภาพแวดล้อมของเครื่อง demo ทำให้มันเป็นรอยแม่เหล็ก MagSafe นี่ชี้ว่า Apple เขาเชื่อจริงๆครับ ว่าคนที่ไปลองเล่นเครื่องหรือพนักงานไม่ระวังเอง ไม่ใช่พื้นผิวของโทรศัพท์ คำพูด Apple มันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ น่าแปลกครับ ที่ในขณะที่ผู้ใช้กังวล Wall Street กลับไม่ได้กังวลเลย นักวิเคราะห์จาก Wall Street ส่วนใหญ่ก็ปัดตกข้อกังวลของ Scratchgate พวกเขาโต้แย้งว่าปัญหานี้ถูกพูดเกินจริง และเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อยอดขาย หรือผลกำไรของ Apple มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งที่มองบวกเป็นพิเศษครับ Dan Ives นักวิเคราะห์ชื่อดัง เรียก iPhone 17 ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์ เขาปรับราคาเป้าหมายหุ้น Apple จาก สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ เป็น สามร้อยสิบ ดอลลาร์ด้วยซ้ำ เขาไม่ได้คิดว่าปัญหาความทนทานนี้จะมาหยุด Apple ได้เลย มุมมองเชิงบวกนี้ได้รับการสนับสนุนจากสัญญาณความต้องการในช่วงแรก Ives ตั้งข้อสังเกตว่ายอดขาย iPhone 17 ดูเหมือนจะสูงกว่า iPhone สิบหก ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเริ่มต้น ดังนั้นแม้จะมีกระแส Scratchgate ผู้คนก็ยังซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่ดีล่ะ แล้วถ้าเราจะซื้อหรือซื้อมาแล้วทำยังไงดี ผู้เชี่ยวชาญแนะนำเป็นเสียงเดียวกันครับ ให้ใส่เคสป้องกันที่มีคุณภาพดี ความเสียหายต่อความสวยงามทั่วไป เช่น รอยขีดข่วนจากกุญแจในกระเป๋า ปกติแล้วจะไม่อยู่ในประกันของ Apple คุณต้องปกป้องมันด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม หากปัญหาพื้นผิวดูผิดปกติ อย่าเพิ่งน้อมรับมันนะครับ และพวกเราที่สังเกตเห็นปัญหาพื้นผิวที่ผิดปกติ ควรนำเครื่องให้ Apple ตรวจสอบ ซึ่งจะต้องทำภายใต้การรับประกัน มันคุ้มค่าที่จะลองครับ หากสีมันซีดหรือเป็นรอยเกินกว่าที่จะรับได้ ผู้ใช้บางคนต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ใช้สี Deep Blue หรือ Cosmic Orange เนื่องจากความต่างของสีทำให้มองเห็นความเสียหายได้ง่าย รุ่นเหล่านี้ต้องการการดูแลพิเศษครับ หากคุณอยากให้มันดูใหม่ตลอดเวลา โดยสรุปทั้งหมดครับ iPhone 17 Pro เจอดราม่า Scratchgate สีน้ำเงิน สีส้ม เป็นรอยง่าย เพราะเปลี่ยนกลับมาใช้อะลูมิเนียมที่เผยเนื้อสีเงินชัดเจน ส่วนสีซีดเกิดจาก Anodize แพ้แสง UV ไม่ใช่สีพ่น มีรายงานจริงว่าสีส้มกลายเป็นสีชมพู มันไม่ใช่แค่มีมครับ มันเป็นจริงๆ แถม MagSafe ก็ทิ้งรอย และ Apple ยังเงียบ แต่นักวิเคราะห์ก็ไม่สนครับ สรุปคือควรใส่เคส เพราะประกันมันอาจจะไม่ครอบคลุมนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ